Salmon Podcast มันสดอร่อย Up to you and me คุณว่าไง อัพว่าตาม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Up to you and me
คุณว่าไง <laughs> คุณว่าไง
อัพว่าตาม
คุณว่าไงเบลก็ว่าตามเหมือนกัน
เฮ้ยครับผมแล้ววันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับ คุณเบลเขมิศรานะครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเบลเองนะคะ สวัสดีนะคะ
เฮ้ยก็เรียกได้ว่า เจอกันมา5วันติดแล้ว
อาทิตย์นี้เราเจอกันวันนี้วันที่6แล้วพี่อัพ
ใช่ ก็เลยระหว่าง5วันที่ผ่านมาเราก็เลยไปค่อยๆตะล่อมเขาบอกว่า มารายการไหมมารายการไหมมารายการไหมพูดไปเรื่อยๆจน
ไม่ตะล่อมค่ะ มัดมือชกเลย
<laughs>
<laughs> มัดมือชกเลย พี่จัดถามว่า21ว่างไหมเบล นี่บอกว่างค่ะ อ๋อโอเค แล้วก็สักพักหายไป เห็นอีกทีไปคุยกับพี่ตุ้ยละ แต่เรายินดีอยู่แล้ว ถ้าเป็นงานพี่จัดพี่อัพนี่คือเรายินดีไปให้อยู่แล้ว เพราะว่าพี่ทั้งสองเป็นพี่ชายที่น่ารักของเรา
เฮ้ย เฮ้ยน่ารักยังไงไหนบอกหน่อยได้ไหม
ต้องสาธยายจริงๆเหรอคะวัน
นิดเดียวเอานิดเดียวเอาแค่ข้อเดียวพอ
นิดเดียวจริงๆเหรอคะ ก็เขาเป็นคนที่ใส่ใจเรา รู้ใจเราดีที่สุด
คนที่อยู่ข้างหลังใช่ไหม
ทุกคนเลยทุกคนเลยพี่อัพพี่จัดด้วยไม่คือเขาเรียกเราก็อยากมาเราดูอยู่แล้วไง
อ๋อ
เราก็เลยอยากมา
โอเค ดีใจดีใจดีใจที่วันนี้เดี๋ยวเราได้มาคุยกับเบลนะ อาจจะคุยกันมาบ้างในกองแต่ยังไม่เคยคุยกันแบบจริงๆแต่เราชิวๆเราชิวๆเราไม่จริงจังอยู่แล้วเราไม่มีอะไรจริงจังอยู่แล้วนะครับ
แต่ว่าวันนี้เราชิวๆเนาะไม่จริงจังเนาะ โอเค
ได้ข่าวว่าไปทำการบ้านมาแอบไปเปิดฟังมาใช่ไหม
ใช่ไปเปิดฟังว่ารายการมันเป็นยังไงก็เลยได้ไปฟังเทป Childhood Memory ที่พี่อัพคุยรู้สึกว่าเอ้ยตายละเขาดูพูดดูมีสาระจังเลย
อ๋อ อ๋อไม่มี
ไม่
ไม่มี
<laughs> ก็ดูแบบว่าแบบมี
ไม่มี
key take away อยู่แต่ว่าก็จะพยายามนะคะเพราะว่าเป็นคนที่คุยอะไรแล้วแบบยังไม่ค่อยแบบมีนั่นเท่าไหร่ช่วยๆกันเนาะ
อ๋อ ได้เราช่วยๆกันเราช่วยๆกันเราก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เหมือนกัน
โอเค <laughs> โอเค
อ่ะ ตามคอนเซปต์ครับผมได้เวลาเปิดซองครับเบลเลือกสีอะไรดีครับ
ครับ โอเควันนี้เบลจะเลือกสีแดงละกัน เพราะวันนี้มันร้อนมากๆจริงๆวันนี้ร้อนมาก
เออใช่ร้อนจริง คือวันนี้ใส่เสื้อตัวนี้ออกมาฮะเดินจากบ้านมาเอารถมาตรงที่จอดรถอะเหงื่อแตก
คือไม่กี่เมตร
ก็คือเดินออกมาจากบ้านแป๊บเดียวเหงื่อแตกเลย
ซองสีแดงค่ะ
ครับผม <gasps> และ topic ที่ได้ในวันนี้ก็คือ จริงหรือไม่ที่การลบไม่ได้ช่วยให้ลืมเราไม่ใช่รายการเพลงขอย้ำไว้ก่อนว่าเราไม่ใช่รายการเพลง
จริงหรือไม่การลบไม่ได้ช่วยให้ลืม
ไม่ได้ช่วยให้ลืมก็พี่อิงปล่อยเพลงใหม่แล้วนะครับก็ไปฟังกันได้นะครับผม
<laughs> Tie-in tie-in
<laughs> ครับการลบไม่ได้ช่วยให้ลืม
ค่ะ
อยากรู้เลยอะแบบว่าคิดว่าจริงปะ
ในแง่ของตอนไหนคือตอนแรกอะแอบคิดมาว่าถ้าสมมติเราได้ topic เนี้ยเฮ้ย อุ้ย อะเอาความเป็นจริงก็คืออะสมมุติว่าที่รายการเขาส่งมา list ไม่เยอะใช่ไหมล่ะแต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ข้อไหนเราก็ไปทำการบ้านทุกข้อว่าถ้าสมมติเรา
อ่า อ่า หุยทำกันมาทุกข้อเลยเหรอ
ไม่ได้เชิงทำการบ้านหรอกแต่ว่าเราคือบางทีถ้าสมมติแบบมัน silent อะเราจะแบบคิดไม่ออกว่าเราจะพูดอะไรอะไรเงี้ยเรา
ถ้ามันกระทันหันเกินไปถ้ามันแบบว่ายังไม่มีเวลาได้เตรียมตัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่เราก็ต้อง create แบบที่เป็นแบบว่า key point นิดนึงเป็น
อ๋อ
bullet นิดนึงว่าแบบว่าแต่ละ topic อะไรอะไรเงี้ยก็เลยแอบคิดว่าแบบถ้าเป็น topic การลบไม่ได้ช่วยให้ลืมอ่ะพี่อัพคงไม่อยากจะรู้แบบเรื่องความรักหรอกปะหมายถึงคงอาจจะอยากจะรู้แบบเรื่องชีวิตปะ
เฮ้ย พี่อาจจะอยากรู้ก็ได้นะใครจะไปรู้หรือไม่ใช่พี่ที่อาจจะอยากรู้คนที่ฟังอยู่อาจจะอยากรู้ก็ได้นะ
<laughs> เอาเหรอแต่ว่าคืออะไรอะไรก็ได้ใช่ช่วยลบไม่
อะไรก็ได้การลบไม่ได้ช่วยให้ลืมเป็น topic เฉย
อืม
ๆสำหรับพี่นะพี่รู้สึกว่ามันไม่ช่วยให้ลืมจริงๆเลยแบบจะลบ อะไรลบยังไงมันไม่ได้ทำให้เราลืมไปซะทั้งหมด
ใช้ยางลบมะ หายปะ
ได้ใช้ liquid ก็ได้บางที
แต่ก็ไม่ได้เนาะมันไม่เลือนลางเลยเนาะ
อืม ใช่ใช้ยางลบมันก็ยังมีร่องรอยของการลบอยู่
เออ
เห็นปะ
ก็จริงนะยางลบ
ลบเยอะๆกระดาษขาดเราก็รู้ว่าตรงนี้ลบ
เออลิควิดก็เหมือนกันนะยังไงมันก็ไม่มีทางเนอะ
มันก็เห็น ใช่คือไม่ว่าจะในบริบทไหนเราคิดว่าการลบ ไม่ได้ช่วยให้ลืม
อืม
ซึ่งเรียกได้ว่าพี่อิงแต่งเพลงได้ถูกต้อง <laughs> จริง
จริง
หลายๆอย่างหลายๆเหตุการณ์ในชีวิตหรือหลายๆหลายๆครั้งที่เคยเกิดขึ้นหรือมีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตอย่างเงี้ย
อืม
ต่อให้เราจะลบอะไรมันไปอะลบในที่เนี้ยสำหรับพี่อะมันคือการลบแบบ physical การลบอะไรที่มันแบบจับต้องได้
อือฮึ
จะเป็นไฟล์ก็ได้หรือจะเป็น
อืม
จดหมายหรือจะเป็นแบบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันสามารถเอาไปทิ้งได้ มันสามารถลบไฟล์ได้
กดเข้า trash ไป
ใช่แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะ เดี๋ยววันหนึ่งอะความทรงจำมันก็จะ ย้อนกลับมาหาเอง
อืม แต่สำหรับเราเรารู้สึกว่า วลีว่าการลบไม่ได้ช่วยลืมเราว่ามัน temporary มากหมายถึงแค่รู้สึกว่า มันจะอยู่กับเราแค่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งที่มันยังรู้สึกมันยัง feeling with it อยู่อะแต่ถ้า once เราแบบว่า เรา move on จากตรงนั้นได้อะเบลว่ามันจะเป็น ความรู้สึกที่มันแบบ permanent ละ มัน solid มากขึ้นอะไรเงี้ย
อ๋อคือถ้าเป็นเบลก็คือถ้าสมมติว่าในช่วงที่ยังรู้สึกอยู่ก็ยังจะมันการลบก็มันไม่ได้ช่วยลืมจริงๆแหละแต่ว่า
อืม อืม
ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเลือกที่จะ move on แล้ว เราผ่านมันมาได้แล้วเราตัดสินใจว่าเราจะผ่านมันไปละ
อืม
มันลืมเหรอมันลืมได้เลยเปล่า มันแบบ
มันอาจจะไม่ totally แต่ว่าเบลว่ามันค่อยๆ fade away อะไรเงี้ย
ตามกาลเวลา
ใช่ๆแต่รู้สึกว่าแบบมันก็ยังอยู่แหละแต่ว่ามันเลือนลางมากๆอะไรเงี้ยเออใช่แต่ว่าแค่รู้สึกว่าความรู้สึกเนี้ยมันแบบ
อา
เดี๋ยวมันก็จะหายไปมัน temporary อะไรเงี้ยทุกอย่างมัน
อืม
temporary มันไม่มีอะไรแบบตลอดไป
ไม่มีอะไรตลอดไป
ใช่
สำหรับเรานะถ้าเราให้เราตีความ
อืม
หมายถึงว่าถ้าเรื่องที่มันเป็นแบบ trauma หรือว่าเป็นการเจออะไรมาที่มันแบบหนักหนา
อื
มากๆจริงๆอะไรเงี้ย
มๆๆ
เราเคยอ่านว่าแบบว่าเหมือนสมองมันมี mechanism อันหนึ่งมันแบบว่าเป็นแบบ
อือฮึ
defense mechanism อันหนึ่งว่า บางทีคนหลายๆคนที่เจอเรื่องที่หนักมากๆหรือว่า
อืม
เจอ trauma หรือเจออะไรอย่างงี้มา
อืมๆ
สมองมันจะ auto delete บางอย่างออกไป
อือฮึอือฮึ
เพื่อ save ให้ร่างกายหรือ mental ของเราอะหรือว่าจิตใจของเราไม่ได้ break down ไปมากกว่าเดิมหรือมากกว่าที่มันจะเหมือน protect ตัวเอง
อืม เหมือน protect ตัวเองอะไรอย่างงี้ใช่เปล่า
หลายๆคนหลายๆเคสที่แบบว่าเหมือนมันเคยเห็นอ่านมาตามแบบตามเพจตามอะไรอย่างเงี้ย
อืม
บางคนก็ จะกลับมา trigger สิ่งนี้ได้อีกอยู่ดีอะไรเงี้ยในอนาคต
ในอนาคต
มันไม่ว่าจะผ่านมา นานแค่ไหนอะ
อืมๆ
ตัวพี่เองอะพี่ยังจำได้อยู่
อืม
ถ้าเป็นความรักอย่างเงี้ยบางทีเราโอเคเลิกรากันไปหรืออะไรก็ตามแต่ ผ่านมานานมากๆแล้วอะ แต่ว่าพออยู่ดีๆวันหนึ่งเราได้กลิ่นกลิ่นหนึ่ง
อืม
กลิ่นน้ำหอมหรือกลิ่นอะไรก็ตามแต่หรือจะเป็นกลิ่นแบบกลิ่นหนังสือหรือกลิ่น
กลิ่นสถานที่เราเคยไปด้วยกันอะไรอย่างงี้เนาะ
เออกลิ่น ใช่กลิ่นสถานที่หรืออะไรอย่างเงี้ย
เป็น memory
มัน trigger แบบ ความทรงจำบางอย่างอะ เพื่อให้เราแบบว่า
อืม
สะดุดอะเหมือนสะดุดว่าแบบว่าเฮ้ยตอนนั้นมัน กลิ่นนี้เลยนี่นา
มันเป็นอย่างงี้นี่หว่าอะไรอย่างงี้
แล้ว memory มันก็จะแบบค่อยๆแบบ ค่อยๆ rush เข้ามาแบบว่าค่อยๆแบบเติมเข้ามาในหัวว่าแบบว่า
อืม
เฮ้ยตอนนั้นแม่งเป็นยังไงบ้างตอนนั้นเจออะไรบ้างตอนนั้นคืออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แต่ก็แปลกเนอะเหตุการณ์หนึ่งแม่งมีผลต่อชีวิตเราเหมือนกันนะหมายถึงสมมุติว่าสมัยก่อนเราอาจจะเดินไปใน pathway นี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วเกิดแม่งเรื่องราวสักอย่างมัน trigger ในชีวิตเราเราแม่งเปลี่ยน path ไปอีกฝั่งหนึ่งเลยอะ
จริง
ซึ่งแล้วแต่ chance เลยว่าจะ outcome จะดีหรือไม่ดีนะ
จริง
left or right อะไรอย่างเงี้ย
มีอย่างอื่นไหมที่คิดว่าแบบว่า ลบแล้วไม่ได้ช่วยให้ลืม
จริงๆเบลเป็นคนคิดมากให้มากมากๆเลย <laughs> จริงๆเบลเป็นคนคิดมากมาก ถ้าคำพูดไหนที่มัน trigger สิ่งที่เราเคยเป็นหรือว่าสิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่หรืออะไรที่มันมีความแบบ underestimate เราอะเราอะไม่ชอบเรารู้สึกว่าเราจำคนนั้นแล้วเราจะทำอะไรก็ได้ให้
อืม
after this อะชีวิตเราจะดีกว่าคนนั้นให้ได้อะไรเงี้ยคือื
อ ม
ก่อนอันนี้เบลก็ประสบปัญหาที่เจอคนที่แบบอาจจะแบบพูดไม่ค่อยน่ารักกับเราเยอะอะไรเงี้ย
แต่เราว่าก็ไม่มีใครชอบคนที่พูดจาดูถูกเปล่า
for some reason ใช่ๆๆแต่ว่าแค่รู้สึกว่าอันนั้นน่ะเป็นสิ่งที่แบบจะทำดีกับเรายังไงมันก็ลบไม่ได้จริงๆอะ
ถูกเปล่า อ๋ออาๆ
ถ้าสมมุติคนนั้นจะ
get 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 get
พยายามมาทำดีกับเรายังไงอะคือเราจำไปแล้วอะ
get
ว่าแบบคุณเคยทำอะไรกับเราอะไรอย่างเงี้ย
เป็นคนโกรธแล้วโกรธนานเปล่า
ก็โกรธนานนะถ้าสิ่งนั้น
มัน
มันเอฟเฟกต์ในจิตใจเรามันแบบ ในใจเราจริงๆเราจะแบบไม่ชอบคนคนนี้ไปเลยเพราะปกติเป็นคนที่เฉยๆกับใครอะไรก็ได้ใครก็ได้ไม่ได้มีคนที่ไม่ชอบแต่ถ้าใครมา
อ่า
พูดอะไรที่มัน trigger
บางอย่าง
ตัวเราบางอย่าง
ต่อมบางอย่างในตัวเราที่แบบว่าสิ่งนี้ถ้าโดนอะอย่างถ้าเป็นพี่อย่างเงี้ยมันคือเรื่องแบบเขาเรียกว่าอะไรว่าเรื่องศักดิ์ศรีนิดนึงเรื่องแบบเรื่อง respect นิดนึงอะไรเงี้ยอ่ะก็จะมีแต่ละคนก็จะแตกต่างกันนะ
ต่อมบางอย่าง อืม อื มๆๆๆๆ อือฮึ
ถ้ามากระตุกต่อมเนี้ย ยังไงก็
ไม่ต้องแบบกลับมาคุยเลยอะรู้สึกว่าเราจะไม่เอาคนนี้เป็นเพื่อนหรือเราจะแบบเราไม่อยากจะทำงานกับคนนี้เลยเพราะรู้สึกว่าแบบ
อ่า
คือมันเพราะว่ามันเคยมีคนแบบนี้ไงคนที่เหมือนแบบมากระตุ้นความรู้สึกเราให้เรารู้สึกคิดลบไปกับคนนี้แล้วอะแต่เขากลับมาทำดีกับเราอะ
อืม อืม
แบบกลับมาคุยเล่นมาคุยพยายามจะกลับมาเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าแบบว่าสิ่งที่เขาทำอยู่มันไม่จริงอะมันเขาแค่พยายามกลับมาเพื่อทำให้ environment หรือบรรยากาศรอบข้างณตอนนั้นมันดีขึ้นอะแต่คือสำหรับเรารู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องกลับมาเพื่อแบบ
อืม
มา please คนรอบข้างให้บรรยากาศมันดีขึ้นอะ คือ ถ้าจะไม่ชอบกันแล้วก็แค่ไม่ยุ่งต่อกันอะไรเงี้ย
อืม
เออ
อ่า
ประมาณนั้น
ก็เป็นอีกบริบทที่น่าสนใจคือถ้าทำไม่ดีมาแล้วรอบหนึ่งต่อให้ทำดีเพื่อมันลบล้างสิ่งเหล่านี้
เออ
มันไม่ได้ลบล้างสำหรับตัวเบลแล้วถูกป่ะ
เบลว่าทุกคนมีปมในชีวิตที่แตกกันอย่างเช่นพี่อัพก็มีหนึ่งปมที่รู้สึกว่าถ้าใครอยู่ดีมากดปุ่มอันเนี้ยมา
อ่า
activate ปมพี่แล้วอะมันจะเหมือนแบบ
อ่าอ่า
เฮ้ยทำไมคุณมาเปิดปมนี้ทั้งที่แบบพ่อแม่เรายังไม่เคยมาเปิดปมนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบ
อ่าอ่า
เท้าเอวละอะไรอย่างเงี้ยเท้าเอวละอะไรเนี่ยเป็นใครเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยชอบเวลาเจอเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยแบบที่จะมาพูดจาไม่น่ารักหรือแบบมา
เท้าเอว
boasty ใส่เราอะเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ใช่ใช่
อ่า ต่อให้อ่ะถ้าวันนี้พี่ไปกระตุกต่อมเบลหนึ่งต่อ ต่อให้ต่อไปในอนาคตเนี่ยพี่จะกลับมาเบลพี่ซื้อขนมมาให้แล้วเบลพี่ซื้ออันนี้มาให้แล้วเบลพี่ทำอันนี้ให้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ยัง ไม่ลืมสิ่งนั้นถูกป่ะ
แต่ว่าบางคนมันเริ่มจาก relationship ที่มันดีไงอย่างเช่นเราสองคนเราเริ่มจาก
อืมอืม
relationship ที่มันโอเค
เฮ้ยโหขอบคุณมากนะครับ
เอ้ย <laughs> แต่บางคนมัน
ขอบคุณมากนะครับ
out of nowhere
อ่า
มันแบบว่าเขา sudden attack เราอะไรเงี้ย
อ่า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 ซุ่มโจมตีซุ่มโจมตีนะ
ประมาณนั้นเราก็จะแบบ ซุ่มโจมตีเราเราก็แบบ <gasps> อะไรเงี้ย
บางทีพี่ก็เจอว่าแบบว่า
มันพลาดเนอะมันพลาดกันได้
เออมันก็พลาดจริงๆแหละมันก็แบบว่าเออไม่รู้มาก่อนบวกกับว่า ไม่เคยด้วยบวกกับว่าแบบห่ลายๆอย่างเนาะหลายๆ
ใช
factor แต่ทุกครั้งที่เจอข้อผิดพลาดอ่ะ
อืม
มันก็ได้กลับมา reflect เองเนาะมันก็ได้กลับมานั่งคิดใหม่ว่า
ใช่
อ๋อเออคราวหน้าทำอย่างนี้ดีกว่า คราวหน้าทำอย่างนี้นะอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
อืม
เออ
ซึ่งก็ดีจริงๆแบบสิ่งที่เราเจอที่มันแบบ มาทำให้ชีวิตเรานั่นน่ะมันก็แบบทำให้เราแบบ improve ตัวเองไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อ่าใช่
ใช่
ก็ชั่วโมงบินด้วยจาก experience ต่างๆ จากประสบการณ์ต่างๆด้วยใช่ไหม่
ใช
อืม
นั่นแหละฮะ
ดีนะดีนะดีนะ
อืม
มีไหมมีอีกไหมการลบไม่ได้ช่วยให้ลืม
การลบไม่ได้ให้ช่วยให้ลืม
<laughs> การลบไม่ได้ให้ไม่ได้
แล้วพี่มีอะไรไหมพี่อะไรมีอะไรจะแชร์ไหม
เออ สำหรับเราเหรอถ้าคำเนี้ยส่วนใหญ่อะจะนึกถึงด้วยความที่เราเสพเพลงไงมันก็จะคิดถึงแต่เรื่องแบบ
อืม
relationship ต่างๆนึกถึงแต่เรื่องอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
มันรู้สึกอยู่แล้วแบบเราเป็นคนที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยลืมอะไรอะ
ที่ผ่านมาหมายถึงทุกเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยเนอะ
ที่ผ่านมาใช่ ยกเว้นช่วงประมาณสัก6ขวบถึงแบบ
<chuckles>
8ขวบอะไรเงี้ย4 ถึง8ขวบอะไรเงี้ย
มันเข้าใจกันได้
ช่วงนั้นจะแบบว่าแทบไม่มี memory เหลือเลย ซึ่งไม่เข้าใจว่าทำไมเหมือนกันนะอาจจะเจออะไรบางอย่างมาก็ได้แล้วก็แบบว่าแต่ว่า
แต่ว่าณตอนนั้นน่ะอายุเท่านั้นน่ะเหมือนพวกเราจำกันเป็นภาพเปล่า จำเป็นกันเหตุการณ์เป็นเฟรมเปล่าเพราะว่าให้เบลนึกถึงตอนที่แบบ6ขวบ7ขวบว่าตัวเองรู้สึกอะไรหรือทำอะไรกับใครอะจำไม่ได้นะแต่ว่าจำเป็นภาพเป็นเฟรมเพราะว่าเหตุการณ์ณชีวิตตอนนั้นน่ะ
หรอ เออเออ เออเออ
เออมันไม่ได้มีอะไรเยอะเลยมันมีแค่บ้านกับโรงเรียน แค่สองที่เองอะ
อ่า
สอง location อะ
ใช่ใช่ภาพที่จำได้คือนั่งอยู่บนสไลเดอร์อันเนี้ยจำได้
เออ
นั่งอยู่บนสไลเดอร์
ภาพที่จำได้คือแบบว่านั่งกินไอติมแล้วก็แบบรู้สึกว่าทำไมอ้วนจังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูทุกคนแบบเล่นบาสอะไรอย่างเงี้ย <chuckles> ยังจำได้เลยตอนเด็กก็คือแบบว่านั่งกินไอติมกับเพื่อนใช่เปล่าแล้วก็แบบเฮ้ยทำไมพวกเราไม่ผอมเลยแล้วก็นั่งดูทุกคนเขาแบบเล่นกีฬากันที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ แล้วเพื่อนก็เออนั่นดิแล้วก็กินไอติมต่อเป็นแบบเด็กอ้วนสมัยก่อน <chuckles> ฟีลนั้น
พอมาคิดดูแล้วแบบว่า memory ช่วงนั้นมันหายไปเยอะเหมือนกันนะใช่ไหม
อืมมันอาจจะเป็นตอนที่เราแบบยังคิดไม่ได้เปล่า
มันแบบมันคิดไม่ได้ ยังไม่ process ยังไม่มีฟิลเตอร์ยังไม่มีการนึกคิด
ยังไม่ได้มีอะไรให้เราจำเปล่า
อ่า
เบลว่า
อ่าเป็นไปได้เออเอยเออน่าสนใจเนาะแบบว่า
เออ
อาจจะยังไม่มีอะไรที่เรารู้สึกว่ามัน เป็นเรื่องจำเป็นต้องจำอะ
หรือมันสำคัญ
โอเคมันก็คงมีแบบ A B C D กอไก่ขอไข่
อื มๆๆ
ขอขวดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ายังไม่สำคัญพอที่จะแบบว่า จำมัน
หรือแค้นมัน
อยู่ในจิตใจหรือแค่
<chuckles> เพราะว่าตอนเด็กเราก็แค่คิดว่าเขาไม่ชอบเธอเธอไม่ชอบเขาเพราะเหตุผลว่าเธอกินเยอะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ่า
มันไม่ได้มีเหตุผลรองรับในการที่ไม่ชอบเพราะว่ากินเยอะแค่นั้นแต่ว่าพอเราโตขึ้นใช่ไหม
เหตุผลมันเยอะขึ้นเรื่อยๆ
เหตุผลมันเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้แค่ว่าเราไม่ชอบเธอเพราะเธอกินเยอะ
อ่า
เราไม่ชอบเธอเพราะว่าเธอ1 2 3 4
อื
อะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เลยอาจจะแบบว่ามี
ม
memory ในเหตุการณ์นั้นๆมากขึ้นหรือเปล่า
เราเคยมีเรื่องที่แบบว่าการลบไม่ได้ช่วยให้ลืมอะคำนี้จริงๆอะคือแบบว่า
อืม
เป็นเรื่องที่ไม่ดีเป็นเรื่องที่ไม่ดีอะ
อืม
รู้ว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดี
อืม
พยายามลบมันออกพยายามตัดมันออกพยายามแบบ
อือฮึ
ไม่คิดถึงมันเราแบบเคยไป search แม้กระทั่งอันนี้เด็กในระดับหนึ่งอะ
อืม
แล้วก็แบบว่าพยายามไป search ใน Google ในอะไรก็ตามแต่อะไรเงี้ย
อืมๆ
ว่ามันมีวิธีในการแบบ จะแบบ block memory บางอย่างออกได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
แบบเปลี่ยนส magnet ในสมองไปอะนะ
เออมันก็อยากรู้ตอนนั้นอะแบบว่าอยากรู้ว่ามันสามารถทำสิ่งนี้ได้เปล่าเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่อยากจำ
อืม อื
เป็นสิ่งที่ไม่อยาก
ม
นึกถึงมันอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว Google บอกว่า
ไม่มี <laughs> เดี๋ยวเราลองถามใหม่ได้ถามในคอมเมนต์ก็ได้ว่า
เดี๋ยวเราลองถาม แชต ลองถามแชต
ถ้าใครมีเรื่องราวอะไรที่แบบว่าอยากจะลบมีวิธีการลบมันยังไงหรือเปล่า คือสำหรับพี่อะพี่รู้สึกว่าพี่พยายามลบมันหลาย ๆ ครั้งหลาย ๆ ครั้งว่าแบบว่าไม่อยากนึกถึงไม่อยากจะคิดถึงเรื่องเรื่องนี้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะมันก็ลบไม่ได้แบบ100%อะ เวลาทำให้มันจางลงได้
อืม
เวลาทำให้มันจางลงได้ แต่ว่าสำหรับพี่มันคือไม่100%ยังไงก็ไม่เคย100%
หรือว่าจริงๆเราก็ไม่จำเป็นต้องลบมันแต่ว่าแค่ลอง เปลี่ยน mindset ในการคิดเรื่องนั้นไปอีกแบบหนึ่งอีกมุมหนึ่ง
อ่ะเป็นไปได้เอออันนี้ก็มี
เพราะว่านี่ก็เคยพยายามเหมือนกันในเรื่องราวเดียวกัน รู้สึกว่ายังไง นี่แหละแม่งคือผิดแม่งคือไม่ดีเรื่องนี้คือยังไงก็ลืมไม่ได้อะไรเงี้ยแต่แค่ลองพลิกเปลี่ยนวิธีคิดอีกแบบหนึ่ง ซึ่งเปลี่ยนการวิธีอีกวิธีคิดอะมันจริงๆมันก็แอบทำร้ายตัวเองอะเพราะว่ามันก็คือเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนพยายามจะหาข้ออ้างให้เหตุการณ์นั้นนะเออให้เราแบบ
ให้เหตุการณ์นี้อ่ะ
feel better อะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
at least มันก็เป็น อีกทางเลือกในการแบบช่วยให้ลืมอะไรอย่างเงี้ย
เป็นอีก option ก็อาจ จะดีขึ้นในตัวเอง
ในช่วงหนึ่ง ใช่
อืม
คิดว่า
แล้วเรื่องดีอ่ะเคยคิดจะลบปะ ไม่เคยต้อง
เรื่องดีเหรอ
อืมเรื่องที่ดี
แต่
อ่ะพูดเราพูดมาแต่เรื่องแย่ๆใช่ป่ะว่าเราพยายามลบเรื่องแย่ๆออกจากชีวิตพยายามจะลบ
เออๆ
สิ่งต่างๆที่มันไม่ดี แต่เรื่องดีอ่ะ
เรื่องดีเหรอเรื่องดีก็ไม่ต้องลบดีนะเรื่องดีก็เก็บไว้เป็นความทรงจำแต่ว่าจะบอกว่าเรื่องไม่ดีอะบางทีเราก็ไม่อยากลบนะเราก็รู้สึกว่าเออก็สนุกดีในการที่
เป็น lesson เป็น lesson
ได้เจอคนแบบนี้เจอเหตุการณ์แบบนี้มันก็ดูเป็นแบบlesson learn ในชีวิตเราบางทีเราได้ key take away จากเขาด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าไม่เคย
อ่ะถูกต้องถูกต้อง
regret กับอะไรที่ผ่านมาในชีวิตเลยทุกอย่างคือ opportunity ทุกอย่างคือเวลาของมัน
อืม
เลยรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นเวลานี้ที่เราต้องเจอแบบนี้เดี๋ยวผ่านเหตุการณ์ไปเราก็เดี๋ยวจะเจอ chance ใหม่ที่ดีกว่าหรือว่าเจอ better timing ที่มันดีกว่า
อ่า
เลยรู้สึกว่าแบบก็สนุกดีตลกดีอะไรอย่างเงี้ย
ทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็คือการเรียนรู้
ใช
มั
่
นเคยเหมือนแบบว่ามีคนก็ถามพี่ในหลายๆครั้งนะว่าแบบว่า ถ้าย้อนเวลากลับไปได้อยากจะแก้อะไรอะ
อืม อือๆๆๆ
ความจริงแล้วพอมานั่งคิดดูดีๆแบบว่า เออมันรู้สึกว่าเรามันไม่ได้อยากแก้อะไรอะ
อืม
รู้สึกว่า โอเคถ้าอยากแก้อาจจะย้อนกลับไป สัก10 กว่าปีแล้วก็ไปซื้อคริปโตซะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้อาจจะใช่แต่ว่า
<laughs> แต่ว่าตอนนี้เราอาจจะแบบว่าเจ๊งก็ได้นะถ้าสมมุติถ้าเราซื้อเป็นแบบว่า20-30
เอออาจจะเจ๊งก็ได้ไม่แน่
ล้านอะไรอย่างเงี้ย
เออ ก็ไม่แน่เหมือนกันแต่ว่าเออเป็นพี่พี่ก็ไม่ ไม่อยากแก้ไขอะไรในอดีตแล้วก็
อืม
เหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์อะก็ไม่ได้อยากลบมันต่อให้เป็นเรื่องที่ไม่ดี
อืม
อืม
แค่ buy time มันก็จะดีขึ้นแหละ
ซึ่ง ใช่เวลาผ่านมันก็จะค่อยๆ เรื่องไม่ดีก็จะจางลง
อืม
เรื่องดีก็จะจางลงถูกเปล่า
ใช่
แต่ว่าเรื่องดีบางครั้งอะเราอยากเก็บมันไว้อยากเก็บความรู้สึกเหล่านี้ไว้อะแต่มันเก็บได้ไม่หมด
อืม อืม
เป็นเปล่า
เป็นมันมีหลายรอบมากที่รู้สึกว่าแบบโอ้โฮรู้สึกอยากอยู่กับ moment นี้จังเลยแบบ <tsk> อย่างเช่นวันเกิดทุกๆวันเกิดเนี่ย เพื่อนน่ะจะมาหาที่บ้านจะมาเซอร์ไพรส์ที่บ้านทุกปีตั้งแต่เด็กยันโตปีที่แล้วก็ยังมีมาอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบคือเบลจะมีเพื่อนประมาณแบบ2-3กลุ่มใช่ไหมที่เขาจะชอบ
อา
rotate มาที่บ้านที่เขาจะรู้ว่าบ้านอยู่ไหนเขาก็จะแบบแต่ละกลุ่มก็จะไม่ได้รู้จักกันนะก็จะมาเซอร์ไพรส์กันแบบไม่รู้ตัวอะไรเงี้ย
อืม แล้วมาเจอกันเอง
แล้วก็มาเจอกันที่บ้าน แล้วบางทีเราจะเป็นคนสุดท้ายที่แบบ
อ๋อ
ที่มาเข้าบ้าน อ้าวรองเท้าเต็มบ้านเลยมึงอยู่กันเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นวันที่เหมือนแบบ
<chuckles>
โอ้โฮไม่อยากให้จบวันเกิดไปเลยอะ
อา
คือเป็นคนไม่ได้ออกไปสังสรรค์แต่ว่าชอบให้คนมาที่บ้านมาเจอเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราเป็นคนไม่ออกไปไหน
อา เพราะว่าเราติด
แล้ว เราติด <chuckles> เราติดหมา
ข้าวผัดและกะเพรา เออใครที่ไม่รู้ข้าวผัดกะเพราคือหมาที่น่ารักมากสามารถไปติดตามดูได้ครับ
น้องข้าวผัดกะเพรานะคะหมาเบลเอง <laughs> เราเป็นคนติดบ้านอะไรเงี้ยเราไม่ชอบออกไปข้างนอกมันคนเยอะ
<chuckles>
เพื่อนเขาก็จะรู้เขาก็จะแบบว่ามาหาที่บ้านอะไรเงี้ยเออแล้วมันเป็นแบบ
อืม
มันเป็นอย่างเงี้ย ตั้งแต่เด็กยันโตอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าโอ้โฮไม่อยากให้จบช่วงวันเกิดไปจังเลยอะอยากให้แบบเพื่อนมาอีกอะไรเงี้ยเพราะว่าเราทำงานทุกวันเราแทบไม่ได้เจอเพื่อนเลยอะเราเพื่อนก็เป็นหนึ่งในกำลังใจของเราอะไรเงี้ยเออ
อืม อา
ใช่
แต่เพื่อนก็มาตลอด
ก็ <chuckles>
ทุกทุกๆแทบทุกปีอะไรอย่างเงี้ยทุกปีทุกปี
ใช่ก็ ทุกปีแค่ช่วงวันเกิดนะช่วงเวลาปกติก็แบบไม่ค่อยได้มาอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่เจอก็ไม่เจอเลย อ๋อ <chuckles>
แล้วพี่มีเปล่าเหตุการณ์ที่แบบเฮ้ยอยากให้มันอยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่จะเป็นความรู้สึกที่ตื่นเต้นมากๆแต่ตื่นเต้น in a positive way นะไม่ใช่ตื่นเต้นแบบจะขึ้นเวทีหรือตื่นเต้นแบบจะไปร้องเพลงนะหมายถึงว่า
อือฮึ เออๆๆๆมันรู้สึกดี
เออรู้สึกแบบ ตื่นเต้นมากๆมากๆมากๆแบบกำลังจะเจอสิ่งที่ดีมากๆอะ
อืมอือๆๆๆๆๆๆๆ
กำลังจะเจอสิ่งที่ดีมากๆคือ moment ก่อนที่จะเจอสิ่งที่ดีมากๆอะ มันคือ moment นั้นอะ
Something good is waiting อะไรอย่างงี้ feel นั้นเปล่า
เอ อเออแบบว่า
มันก็เป็นพลังเหมือนกันเนาะ
เออมันเป็นพลังมันเป็นพลังแล้วก็แต่ว่า
หมายถึงอืม
ทุกครั้งมันก็จะรู้สึกแค่ตอนนั้นพยายามจะ recall พยายามจะแบบนึกถึงมันนึกถึงความรู้สึกเนี้ยมันก็จะไม่เหมือนเดิม มันก็ไม่ได้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ใช่เวลาก็ทำให้มัน จางไปจริง
จางไปแต่สุดท้ายก็ยังอยู่ในใจเราเนาะ
ๆ อืมสุดท้ายก็ยังอยู่ในใจเหมือนทุกเรื่องเลยเพราะว่าสำหรับพี่นะพี่
อืม
confirm เลยว่ายังไงการลบก็ไม่ได้ช่วยให้ลืมไม่ว่าจะเป็นอะไม่ว่าจะเป็นไฟล์ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่เป็นความทรงจำความอะไร
อืม
ทุกอย่างอะถ้าต่อให้เราจะพยายามลบมันอะ บางครั้งมันยิ่งทำให้เรานึกถึงมันมากขึ้นหรือบางครั้งเนี่ย
อืม
พยายามลบไปแล้วอะแต่สุดท้ายอะเดี๋ยวมันก็จะมีอะไร กลับ
อืม
มาดึงความทรงจำเหล่านั้น
อืม
ให้เรากลับไปเผชิญหน้ากับความทรงจำเหล่านั้นอีกครั้งอะไรเงี้ย
เหมือนเรายิ่งไปขุดยิ่งไปแบบนึกถึงมันก็จะยิ่งจำเข้าไปอีกเนาะ
หรือพยายามจะคิดว่าไม่อยากจำอยากจะลืมอยากจะลบไปให้หมดเลยแต่สุดท้ายก็ยังจำ
อืม
สุดท้ายก็ยังรู้สึกอยู่
อืม
แล้วเบลอะ ถ้าการลบไม่ได้ช่วยให้ลืมคิดว่า หลังจากคุยกันไปแล้วรู้สึกยังไง
จริงๆพอได้คุยกับพี่อัพใน topic เนี่ยคือก่อนหน้านี้รู้สึกว่าสิ่งนี้มัน temporary มันจะหายไปอะไรเงี้ยแต่พอได้มาคุยอะสุดท้ายอะ มันก็ยังอยู่ในใจแต่ว่ามันอาจจะเป็นสิ่งเล็กๆที่มันอยู่แบบลึกมากๆที่ถ้าเราไม่ได้ไปสะกิดไม่ได้ไปโดนอะไรอะมันก็จะไม่ขึ้นมา
ไม่กลับมา
แปลว่าวันที่เราทำอย่างนั้นได้เท่ากับว่าสิ่งนั้นมันไม่ได้สำคัญในชีวิตเราแล้ว
เฮ้ย
ใช่ไหมหมายถึงถ้าสมมติสิ่งที่มันเคยใหญ่มากๆในชีวิตเราแล้วเราแบบโอ๊ยลืมไม่ได้ทำใจไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าวันเราเก็บอันนั้นอะไว้ในซองที่ลึกที่สุดของตัวเราอะ
ใช่ใช่
แล้วเรามีคนมาหยิบมันขึ้นมาแล้วเราไม่รู้สึกอะไรอะเราเก่งมากเลยนะ
ถูกต้อง
ใช่เราชนะสิ่งนั้นได้แล้ว
เฮ้ยตบมือ
<laughs> ตบมือเพราะว่า <laughs> ตบมือเพราะอยากกลับบ้านกันแล้ว
smooth landing สุดๆ <laughs> ครับผมก็ขอบคุณเบลมากนะครับยังไงก็ฝากเรื่องสตาร์ทอัพด้วยนะครับผมช่วงนี้เอ้ยเราก็ถ่ายกันแบบ
<laughs>
ใกล้แล้วนะ
ช่วงนี้หนักหน่วงมากครึ่งทางละ
ช่วงนี้หนักหน่วงจริงช่วงนี้หนักหน่วงจริง ครับผมก็ใกล้ละหวังว่าใกล้ละ
ใกล้แล้วหวังแล้วเหมือนกันเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ <laughs>
<laughs> หวังว่าใกล้ละ ครับผมรวมถึงคนอื่นๆด้วยนะครับก็ฝากสตาร์ทอัพด้วยนะครับผมขอบคุณเบลมากที่มาคุยกันในวันนี้นะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากเลย
น่ารักมาก ถ้ามีโอกาสก็กลับมาอีกนะครับผมส่วนใครที่มีเรื่องการลบไม่ได้ช่วยให้ลืมสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ
เขาให้ถามว่าทำงานกับเบลเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ เบลเป็นคนน่ารัก พูดจริงๆไม่ได้จิกเบลเป็นคนน่ารัก
จิกมือทำไม
เบลเป็นคนน่ารักเป็นคนน่ารักจริงๆเป็นคนน่ารัก
<laughs> นี่มีคนรออยู่นะถ้าพูดไม่ดีกับเบลนะมีคนรออยู่นะมีคนรอ
ไม่แต่พูดจริงๆพูดจริงๆเบลเป็นคนน่ารักเป็นคนแบบว่า caring เป็นคนแบบว่าใส่ใจตลอดแล้วก็เต็มที่ คือสิ่งหนึ่งที่รู้สึกกับเบลเลยอ่ะคือรู้สึกว่า ทุกครั้งที่เราเล่นด้วยกันเข้าซีนด้วยกันหรืออะไรเงี้ยเป็นคนที่เต็มที่ เป็นคนที่ใส่ให้แบบใส่ให้สุดแล้วก็แบบว่าไม่มีอิดออดอ่ะเข้าใจว่าหมายความว่า
อืม
ไม่มีอิดออดแบบว่าเออเท่านี้พอเอาไปครึ่งนึงพออะไรเงี้ยแต่เบลจะใส่ให้ตลอดอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งมันเลยทำให้เรารู้สึกว่า สิ่งที่เรา ได้รับมาเราก็อยากจะให้เต็มที่เหมือนกันก็หวังว่าจะเต็มที่ไปด้วยกัน เสมอครับขอบคุณครับ
พี่อัพเหมือนกันนะคะก็ถ้าถามเบลนะคะไม่มีใครถามแต่ว่าตอบให้ก็ได้นะคะว่า <laughs> ทำงานกับพี่อัพรู้สึกยังไงบ้างอันนี้คือดึง airtime ไปเลยนะ
อ๋อคือจะไม่ให้จบ
ดึง เพราะว่าแต่งหน้านานกว่าอีกนะ
อ๋อ
แต่งหน้านายก็แหมก็ขอ airtime นิดนึงนะ Salmon Podcast ขอ airtime นิดนึงปกติ24นาทีใช่ไหมรายการเนี้ยขอตอนเบลสัก35นาทีละกัน
เอาเลย
ไม่ก็ทำงานกับอัพก็พี่อัพก็เป็นคนที่น่ารักเหมือนกันเต็มที่เหมือนกันไม่มีอิดออดแล้วก็เป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งแล้วก็เป็นคนที่ support
โอ้ยขอบคุณครับ
<laughs> ก็อยากจะให้ทุกคนฝากเรื่องนี้กันด้วยนะคะเพราะว่าพวกเราก็เต็มที่จริงๆ
ครับผมก็ฝากสตาร์ทอัพด้วยนะครับ เร็วๆนี้ <laughs> เร็วๆนี้
เร็วๆนี้ soon next year
เร็วๆนี้ soon ครับผมอ๋อเรามีเสียงเข้ามานะครับว่า แบบนี้ทั้งคู่จะลบกันออกแบบไม่ให้ลืมเลยได้ไหมอ่ะผมพูดเลยว่าผมลบเบลออกไม่ได้แล้วจริงๆครับ
เพราะว่า
ไม่ทันนะดิเมื่อกี้ไม่ทันนะดิ
<laughs> เพราะว่ารูปเต็มเครื่องเลย
รูปเต็มเครื่องจริง
เพราะว่ารูปเต็มเครื่อง
รูปเต็มเครื่องจริง
ลบไม่ได
แต่ต่
้
อให้จะลบรูปหมดเครื่องอ่ะ เบลก็ไม่เคยหายไปจากใจพี่จริงๆ
แต่ว่าไม่มองหน้าเบลเลยนะเนี่ย
เฮ้ยไม่เคยจริงไม่หายจริงเพราะว่าทุกการทำงานทุกครั้งเราประทับใจเสมอเราคิดว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ทำให้คนรอบข้างเบลอ่ะไม่ว่าเบลจะไปเจอใครอ่ะทุกคนจะได้รู้สึกถึง
คือ <laughs> โอ้ย
ความ glitter เหล่านี้ที่เรารู้สึกว่าเหมือนมันมี glitter ออกมาจากตัวเบลอยู่ตลอดเวลา ก็อยากให้ได้เจออยากให้ได้พบด้วย ครับผม
เย้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับก็สำหรับวันนี้ Up to You and Me ก็ ขอจากลาแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับ EP หน้านะครับจะเป็นใครจะ มีอะไร
จะเป็นเบลอีกหรือเปล่า
จะเป็นเบลอีกก็ได้นะครับผมเอาอีก topic หนึ่งเลยไหมเราจะได้อัด2อันไปเลยทีเดียวในวันเดียวนะครับผม ครับผมก็ EP หน้าจะเป็นใครจะได้ topic อะไรนะครับก็รอติดตามได้นะครับ Up to You and Me ทุกวันพฤหัสเว้นพฤหัสนะครับ เราเจอกัน EP หน้า
คุณว่าไงเบลว่าตาม
อัพ ไอ้โอ้เอาไปเลยให้เอาไปอีกซองเลย
<laughs> อ๋อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
บ๊ายบาย